ข้อสามนะคะบอกว่าผลึกสารในข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อหนึ่งน้ำแข็งแห้งและแนฟทาลีนจัดเป็นผลึกโมเลกุล ข้อสองควอตซ์และฟอสฟอรัสขาวเป็นผลึกโควาเลนต์ ข้อสามสแตนเลสและเหล็กกล้าเป็นผลึกโลหะบริสุทธิ์ แล้วก็ข้อที่สี่แบริลเลียมคลอไรด์และแมกนีเซียมคลอไรด์เป็นผลึกไอออนิก โอเค คราวนี้เรื่องนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไร โจทย์ข้อนี้นะคะเขาพูดถึงเรื่องผลึกสารใช่เปล่า อยู่ในเรื่องของแข็งนั่นเอง อ่ะ มา แล้วก็ต้องมารู้จักก่อนว่าผลึกสารเนี่ยมันมีกี่แบบ ผลึกสารจะมีทั้งหมดสี่ประเภทนะคะ ข้อหนึ่งเรียกว่า ผลึกโลหะ ก็คือพวกโลหะทุกชนิดที่เป็นของแข็ง อย่างเช่นอะไร เหล็ก อลูมิเนียม เงิน ทองคำ โอเคปะคะ อันที่สองคือ ผลึกไอออนิก ก็คือพวก เท่ากับแล้วกันเนาะ ไม่ใช่ยกตัวอย่างมันคือ อันนี้คือตัวอย่าง ผลึกไอออนิกก็อย่างเช่น สารประกอบไอออนิกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โซเดียมคลอไรด์ แมกนีเซียมออกไซด์ คอปเปอร์ซัลเฟต อะไรอย่างนี้เนาะ แบบที่สามคือ ผลึกโมเลกุล ก็คือพวกโควาพวกสารประกอบโควาเลนต์ที่เป็นโมเลกุล ยกตัวอย่างเช่น พี สี่ หรือว่าฟอสฟอรัสขาว คาร์บอนไดออกไซด์อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ ก็คือผลึกโควาเลนต์ ผลึกโควาเลนต์คืออะไร ก็คือสารประกอบโควาเลนต์ ที่เป็นโครงผลึกร่างตาข่าย เช่น ฟอสฟอรัสดำ แกรไฟต์ เนาะ โอเคนะ อ่ะ <coughs> ผลึกสารมีสี่ชนิด ชนิดที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าผลึกโลหะ เป็นโลหะทุกชนิดที่เป็นของแข็ง ไม่ว่าจะเป็นเหล็กอลูมิเนียม เอ่อ เงินทอง หรือว่าอย่างอื่นอีกมากมาย ที่เป็นโลหะ โอเคป่ะ ข้อสอง ผลึกไอออนิกก็คือสารประกอบไอออนิกนั่นเอง เช่นโซเดียมคลอไรด์แมกนีเซียมออกไซด์ คอปเปอร์ซัลเฟต หรือว่า อาจจะเป็น ทุกอย่าง <laughs> ที่เป็นของแข็ง อ่ะ ข้อสาม ผลึกโมเลกุลก็คือพวกสารประกอบโควาเลนต์ที่เป็นโมเลกุล โควาเลนต์จะมีสองแบบเนาะ มีแบบผลึกโมเลกุลกับแบบผลึกโควาเลนต์ ผลึกโมเลกุลคือโควาเลนต์ที่เป็นโมเลกุล เช่นคาร์บอนได <coughs> อย่างเช่น คาร์บอนไดออกไซด์ ที่อยู่ในสถานะของแข็งก็อย่างเช่นน้ำแข็งแห้งใช่ปะ ฟอสฟอรัส เน้นว่าเป็นฟอสฟอรัสขาว เน้นคำว่าขาวจะเป็นผลึกโมเลกุล เพราะว่าถ้าฟอสฟอรัสดำเนี่ยจะเป็นผลึกโควาเลนต์ ผลึกโควาเลนต์ก็คือสารประกอบโควาเลนต์ที่เป็นโครงผลึกร่างตาข่ายนั่นเอง โอเคนะคะ คราวนี้เราก็เลยมาดูโจทย์ข้อนี้ได้แล้ว บอกว่าโจทย์ข้อนี้เขาก็บอกว่า น้ำแข็งแห้งและแนฟทาลีนจัดเป็นผลึกโมเลกุล จริงไหม จริง เพราะมันเป็น เป็นสารประกอบ โควาเลนต์ ที่เป็นโมเลกุลทั้งคู่ ใช่ปะคะ เพราะฉะนั้นเป็นผลึกโมเลกุลก็ถูกแล้ว ข้อนี้ถูก ข้อสอง ควอตซ์และฟอสฟอรัสขาวเป็นผลึกโควาเลนต์ ผลึกโควาเลนต์เนี่ยคืออะไร ต้องเป็นโครงผลึกร่างตาข่าย ควอตซ์เป็นโครงผลึกร่างตาข่ายไหม เป็น แต่ฟอสฟอรัสขาว ไม่เป็นเนาะ ฟอสฟอรัสขาวเป็นผลึกโมเลกุล ส่วนฟอสฟอรัสดำเป็นผลึกโควาเลนต์ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าฟอสฟอรัสขาวเป็นผลึกโควาเลนต์ก็ผิด ข้อสาม สแตนเลสและเหล็กกล้าเป็นผลึกโลหะบริสุทธิ์ บริสุทธิ์เปล่า ไม่บริสุทธิ์เนาะ มันเป็นสารละลาย อันนี้ก็ผิดไป ข้อสี่ แบริลเลียมคลอไรด์และแมกนีเซียมคลอไรด์เป็นผลึกไอออนิก แบริลเลียมคลอไรด์หน้าตาเป็นไง แมกนีเซียมคลอไรด์ก็ อันนี้เป็นสารประกอบไอออนิกปะ ไอออนิกเนาะ ก็เป็นผลึกไอออนิกก็ถูกแล้ว แต่แบริลเลียมคลอไรด์เป็น สารประกอบโควาเลนต์ จะเป็นผลึกไอออนิกได้เปล่า ไม่ได้ อันนี้ต้องเป็นอะไรคะ ผลึกโมเลกุลเนาะ เอ้ย อันนี้เป็นผลึกโควาเลนต์ เพราะว่ามันเป็น เป็นโพลิเมอร์ได้เนาะ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกก็เลย มีแค่ข้อเดียวคือข้อหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูข้อนี้ใหม่นะ ข้อนี้เนี่ยเราพูดถึงผลึกสาร ซึ่งผลึกสารก็จะมีสี่แบบ แบบแรกคือผลึกโลหะ ก็จะเป็นโลหะทุกชนิดที่เป็นของแข็ง แบบที่สองคือผลึกไอออนิก ก็จะเป็นพวกสารประกอบไอออนิก ส่วนสารประกอบโควาเลนต์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองแบบ คือผลึกโมเลกุลกับผลึกโควาเลนต์ ผลึกโมเลกุลก็คือพวกสารประกอบโควาเลนต์ที่เป็นโมเลกุล ส่วนผลึกโควาเลนต์คือสารประกอบโควาเลนต์ที่เป็นโครงผลึกร่างตาข่าย ถ้าอย่างเป็นโมเลกุลเนี่ยก็อย่างเช่นฟอสฟอรัสขาว แต่ถ้าเป็นโควาเลนต์ก็ฟอสฟอรัสดำ สองตัวนี้ต้องจำให้ดีว่าขาวเป็นโมเลกุล ส่วนดำเป็นโควาเลนต์นะ อย่าจำผิดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นพอในโจทย์ข้อนี้ ข้อหนึ่งก็เลยเป็นเพียงข้อเดียวที่ถูก เพราะว่าทางน้ำแข็งแห้งแล้วก็แนฟทาลีนเนี่ยมันเป็น สารประกอบโควาเลนต์ที่เป็นโมเลกุล ก็เป็นผลึกโมเลกุล ส่วนข้อสองผิดตรงฟอสฟอรัสขาวไม่ใช่ผลึกโควาเลนต์เนาะ เป็น ฟอสฟอรัสขาวเป็น ผลึกโมเลกุล ถ้าผลึกโควาเลนต์ต้องเป็นฟอสฟอรัสดำ ข้อสามสแตนเลสกับเหล็กกล้าเนี่ยไม่ใช่โลหะบริสุทธิ์เพราะว่ามันเป็นสารละลาย ข้อสี่แบริลเลียมคลอไรด์กับแมกนีเซียมคลอไรด์เนี่ยมันจะเป็นผลึกโควาเลนต์ เอ้ยเป็นผลึกมันไม่ใช่ผลึกไอออนิกทั้งคู่ เพราะว่าแบริลเลียมคลอไรด์เนี่ยมันจะเป็นสารประกอบโควาเลนต์ มันก็เลยเป็นผลึกโควาเลนต์เพราะว่ามัน มีโครงสร้างเป็นโพลิเมอร์ทำให้มันกลายเป็นโครงผลึกร่างตาข่ายนะคะ ส่วนแมกนีเซียมคลอไรด์เป็นสารประกอบไอออนิกเนาะ ก็เลยเป็นผลึกไอออนิกที่ถูก แต่ว่ามันผิดตรงแบริลเลียมคลอไรด์เนี่ยผิดตรงนี้ นะ เพราะฉะนั้นข้อที่สามนะคะ ก็ตอบข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ